ต่อกันมันจะเห็นว่าต้นน้ำกับกลางน้ำเนี่ย มันจะประสานกันอยู่อะค่ะตรงนี้เราก็ส่วนหนึ่งที่ว่า ยกตัวอย่างที่บ้านตัวเองที่ว่าต้องปรับเปลี่ยนพื้นที่บางส่วนที่ว่าทำการเกษตร เพราะว่า ตัวเอง ต้องยอมรับว่าหลักๆตอนแรกก็แนวคิด ด้านเดียวอะค่ะคือว่าถ้าว่าปลูกปาล์มก็ปาล์มทั้งแปลงไปเลย เน้นแต่พืชเศรษฐกิจซึ่งตัวเองก็ยังมองไม่เห็นว่าพันธุกรรมพืชพื้นบ้านที่เรามีอยู่บางตัวมันอาจจะ มันสูญหายไปแล้วบางตัวฉันก็ไม่ รู้จักมันเลยตรงนี้เราน่าจะฟื้นมันกลับมาได้ไหมในชุมชน ในเมื่อ อดีตมันเคยมีถามว่าพื้นที่มันเหมาะไหมมันเหมาะแต่เราก็ไม่เคยเห็นว่ามันเป็นประเด็นที่สำคัญที่เราต้องช่วยกันฟื้นฟูและส่วนหนึ่งลูกที่บ้านอ่ะตอนที่ทำนาค่ะรวงข้าวเขายังไม่รู้จักตัวเองก็ตกใจเลย เนี่ยข้าวกินไปทุกวันนะยังไม่รู้จักรวงข้าวเนี่ยเลย เมื่อก่อนปลูกปาล์มค่ะตรงนั้นก็เลย ปรับเปลี่ยนเป็นที่นาแต่ปีนี้ไม่ได้ทำพอดีแฟนก็ไม่สบาย ก็ไม่ได้ทำแต่ ผลที่ออกมาจากการทำข้าวเอง ตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งถามว่าข้าวที่ว่าผลิตได้อะ มันรอดไหมมันพอจะกับครอบครัวไหม ก็มันได้ครึ่งหนึ่งแหละแต่ก็มันยังดีอะค่ะส่วนหนึ่งเราก็ ไม่ต้องไปซื้อข้าว มันก็เป็นเงินที่เราได้เก็บได้ไปใช้ส่วนอื่นในครอบครัวตรงนี้เราก็ถือว่า อย่างน้อยๆที่ว่าชาวบ้านบางส่วนที่เขาเว้นให้เป็นนาร้างหรือว่าอะไรประมาณนี้ เขาก็ บางส่วนเขาก็มีแนวคิดว่าเมื่อ พื้นที่เราเหมาะกับนาทำนาเขาก็อยากจะทำด้วย แต่ เขาบอกว่าบางที เมล็ดพันธุ์ หาไม่ได้เราบอกที่นี่มีถ้าว่าใครอยากจะทำตรงเนี้ย ก็มาเอาเมล็ดพันธุ์ไปได้ ก็คือทำเกษตรแบบเกื้อกูลกันนะคะช่วยเหลือกันอย่างน้อยๆก็เราได้รักษาเมล็ดพันธุ์ของพืชไว้ในพื้นที่ ตรงนี้ถือว่า ก็ดีกว่าปลูกต้นปาล์มอะค่ะ
มี
ปาล์มที่
คนทำนากี่ราย บริเ
บริเวณนี้ส่วนมาก จะทำอยู่ เจ้าเดียวตรงนี้แล้วก็เครือข่ายของ
ขอพันธุ์อยู่ที่อื่น
ค่ะ ที่กำพวนนะคะที่เขาทำอยู่เขาก็มาขอพันธุ์ไปเป็นข้าว ไหมสุรีเขาเรียกภาษา ฉันก็ไม่รู้ชื่อวิทยาศาสตร์ชื่ออะไร <laughs> เรียกพื้นบ้านเขาก็มาขอพันธุ์ไป เราก็ขอพันธุ์ข้าวสังหยดเข้ามาบ้างอะไรเนี่ยแลกเปลี่ยนกัน ค่ะเนี่ย ก็ทำกันอยู่แต่ปีนี้ไม่ได้ทำ แล้วก็ส่วนหนึ่ง จากการที่ว่าเราเคยเน้นแต่พืชเศรษฐกิจหลักๆเช่นเป็นสวนยางสวนปาล์ม แล้วก็พืชที่ว่าเล็กๆเราไม่มองเห็นก็ทำให้เรามีแนวคิดว่า ทำยังไงที่จะฟื้นฟูตัวนั้นกลับมาด้วยในชุมชน แล้วก็มีการสำรวจ
ตกลงบ้านหลังนั้นเนี่ยคือที่เรานั่งใช่ไหม หลังซ้ายมือตามตรงกลาง
ค่ะเนี่ยแหละค่ะค่ะตรง
ใช่ไหมเรานั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะหลังนี้เกิดแปลงต้นแบบขึ้นถามว่าต้นแบบ 100% ไหมยังไม่ 100% นะคะแต่ว่าอย่างน้อยๆแนวคิดตรงนี้เราก็ได้ขยายกับเพื่อนเพื่อนบ้าน ที่เขาคิดเหมือนเราหรือถ้าว่าเขาเรียกคนบ้าก็บ้าบ้าเหมือนกันอะไรประมาณนี้เลยค่ะก็ <laughs>
ชอบใจเรา
นี่แหละ ค่ะ แปลงตัวเองเป็นแปลงที่ปรับเปลี่ยนเรียนรู้อะค่ะเป็นก็เลยตั้งชื่อแปลงให้แต่ละคนแต่ละคนไปอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ได้ เติม ให้กำลังใจซึ่งกันและกันตรงนี้
ตกลงมีคนบ้าอยู่กี่บ้าน
นะคุณว่า ก็นี่แหละแปลงหนึ่งเมื่อกี้แกก็มาอยู่แกก็อยากเข้าร่วมประชุมแต่แกติดภารกิจวิชาลอดล่องเนี่ยค่ะไอ้คำว่าลอดล่องนี่เป็นภาษาใต้อะค่ะ คือ เป็นแปลงที่แอบทำ โดยที่ตัวเองไม่ต้องเข้าร่วมประชุมกับเพื่อน โดยที่ว่า ทำไปเลยเรียนรู้ไปในแปลงตัวเองเลยว่าถ้าผิดก็เปลี่ยนอะไรประมาณนี้แหละ
ปลูกอะไรนะ
ของแกจะปลูกเยอะมาก เป็น ยางพาราแล้วก็รอบๆบ้านนี่จะมีทั้งทุเรียน ทั้ง เงาะ
กี่ไร่อ่ะ
ลองกองกี่หลายก็ว่ามันว่า
กี่ไร่
ที่ต้นส้มประมาณ2 ไร่
สวนพ่อเฒ่าประมาณ2 ไร่ที่ว่า
สองไร่แต่ทาใส่มันหมดทุกอย่างเลย
ครับมีทุกอย่าง
ใส่มันหมดทุกอย่างเลยจากพืชที่ว่ามันต่ำแล้วก็
เออ
สองสามสี่ชั้นเลยของแก
แล้วอยู่ได้มันอยู่กันหมดไหมไอ้ต้นไม้อ่ะมันยังอยู่
อยู่ค่ะอยู่
อยู่ครับ
ใช้ได้เลย
เป็นพริกบ้างที่ว่าอาศัยกับเพื่อนเป็นต้นขึ้นไปตรงเนี้ยแกก็ นี่แหละ
ไม่มีใครขุดบ่อน้ำนะ เพื่อจะได้ใช้ได้จนถึงหน้าแล้งไม่มีใครขุด
แก้มลิงมีใคร
ไม่มีอะค่ะไม่มีในพื้นที่ยังไม่มี
มันลึกอะครับบ่อมันลึก
ไม่ใช่บ่อไม่ใช่อย่างนั้นบ่อเก็บน้ำ
อ๋อเป็นบ่อเก็บน้ำ
เออ สักงานหนึ่งเนี้ย
ก็ไม่มีที่
พอหน้าฝนก็มันก็ได้แล้วก็อยู่กันทั้งปี อีสานทำกันเยอะ
ครับของหมู่สามเราไม่มี
อีสานอ่ะที่ภาคอีสานทำกันเยอะมาก
ตัวนี้ใช้ประมาณเยอะไหมคะสำหรับถ้าครอบครัวจะ
ก็ขุดกันเองก็ขุดนะ ก็คงต้องจ้างแมคโครอ่ะ
เยอะไหม อืม
ไม่น่าจะเยอะเนาะ ไม่น่าเยอะ
อืม
ลองถามดูสิลองปรึกษากันดู
อืม ค่ะดิฉันสนใจเหมือนสนใจเหมือนกันตรงนี้เพราะหน้าแล้งพืชตายเยอะพืชเล็กๆอ่ะมันจะไม่ทานแล้ง
ทดลองอ่ะทดลอง อีสานซึ่งตามปกติเนี่ยไม่มีน้ำเนี่ยนะอยู่ได้ทั้งปี แล้วก็ปลูกกล้วยรอบขอบ
อ๋อความชื้น
ให้ความชุ่มชื้นด้วยเออ
แต่ถ้าเป็นบ่อ
เออ
ถ้าเป็นบ่อประมาณ10 10 กว่าเมตร ความลึก
ไม่น่าจะต้องถึงนะไม่น่าต้องถึงเพราะมันเก็บน้ำตอนหน้าฝนไง เก็บไว้ตอนหน้าฝน
แล้วเราต้องใช้ซีเมนต์ยามันหรือเปล่า
ไม่
ไม่ต้องเลย
ถ้าหากว่าข้างล่างเป็นทรายนะก็เอาอะไรอะ ไอ้ใช้เป็นยางอะผ้ายาง
อ๋อผ้ายางที่เขาใช้ปูกับบ่อกุ้งสีดำ
เออนั่นแหละอย่างนั้นอย่างนั้นนะ
ใช่อย่างนั้นแหละใช้ผ้ายางดำนั่นแหละ
แต่ถ้าหากว่ามันไม่ใช่ทรายใช่ไหมมันเก็บน้ำได้ก็ไม่ต้องปลูก
อ๋อเป็นอ่างเก็บน้ำ
เออ
ใช่ใช่
เออนั่นอ่างเก็บน้ำ
ๆค่ะ
อ่ะคราวนี้จะถาม
สนใจ
สักงานหนึ่งอะประมาณงานหนึ่ง
ว่า ไอ้ที่ทำอย่างเงี้ยที่บ้านที่เปลี่ยนนะคือเมื่อก่อนคนใต้เราเวลาปลูกพืชเชิงเดี่ยวเราก็จะไม่ปลูกอะไรแซมถูกไหม
ค่ะ
คราวนี้บอกว่าตอนเนี้ยมันมีการปลูกพืช หลายอย่างนะผสมผสานกันใช่ไหม
ค่ะ
ในพื้นที่แบบนี้เนี่ยมันมีกี่ครอบครัวคะที่เขาเปลี่ยนมาปลูกพืชผสมผสานแบบอย่างเงี้ย
สิบครอบครัวเลยค่ะตอนนี้ค่ะ10ครอบครัวที่เขาเริ่มปรับเปลี่ยน
สิบแล้ว
รู้จักใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูง เมื่อก่อนเขาจะเน้นพืชเหมือนที่คุณว่าเป็นพืชเชิงเดี่ยวหรือพืชเศรษฐกิจอย่างเดียว
เมื่
อย่าง
อปีนู้นเคยมาเนี่ย ยะยะบอกว่า แค่ไปปลูกไอ้พริกปลูกอะไรในสวนยางในอะไรเนี่ยยังไม่ทำเลยใช่ไหม
ไม่
ค่ะ
ใช่ไหม
เลยครับไม่ปลูกเลย
ค่ะยังไม่ทำค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ปลูกแล้ว เออ
อืม
เอา ฮะ อาจารย์
จะมีกรณีเมื่ออ๋อก็ชื่อมาเรียมาโนนะคะทีมวิจัยค่ะก็จากเมื่อก่อนมันเป็นพืชเศรษฐกิจ ปลูกอย่างเดียวเหมือนยางพาราหรือไม่ก็ปาล์มน้ำมันแต่เดี๋ยวนี้ปรับมาเปลี่ยน ปลูกผักเหลียงเนาะเสริมในร่องในอกยางอะค่ะเพื่อลดรายจ่าย
อืม
แล้วก็มันเป็นอาชีพ รายได้มันเป็นรายได้ อาทิตย์หนึ่งประมาณ200-300 บาทอะค่ะ คือใช้คือการจัดการพื้นที่ว่างให้เป็นประโยชน์อะค่ะ แล้วก็จะใช้พื้นที่บริเวณบ้านปลูกผักสวนครัว
บ้านของแก
อย่างน้อย5 บาทก็ใส่กระปุกออมสินไว้ให้ลูก อย่างน้อยคิดได้แค่ราคาละ5 บาทแต่ถ้าหลายๆอย่างก็รวมกันมันก็หลายบาท
จะเลี้ยงปลูกอะไรบ้างนอกจากผักเหลียง
ก็มันมีตะไคร้พริกสด โหระพา ใบ ใบเล็บครุฑอาจารย์จะรู้จักไหมนะ
รู้จัก ชอบเอาไปกินได้
ชอบกินด้วยชอบกินด้วย
ชอบกินด้วยแล้วไอ้ที่เห็นแถวนั้นมันมีกาแฟอยู่บ้างเนี่ย กาแฟเขาปลูกกันเยอะไหม
ก็แถวหมู่5หมู่7ปลูกเยอะค่ะ
ใช่ไหมเออ
แต่ที่หมู่3เมื่อก่อนก็เยอะแต่เขาไม่นิยม
เหรอใช่ไหมเป็น โรบัสต้า
ก็มีหลายอย่างค่ะมี บอกไม่ถูกอะค่ะ
ดีเออ
อาจารย์ต้องลงพื้นที่เอง
เออดีนะ ขอบคุณขอบคุณแหมใจดีใจดี
อะไรคะ
อยากดูอ่ะ
ปรับมาก็
ไปยั่วให้เราดูแล้วไม่บุกอ่ะ
สิบ14-15 ปีแล้วค่ะ
เหรอ
เหรอทำมา14-15 ปีแล้วแบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะคือ ไม่ใช่ค่ะคือ เรียกว่ามันได้ต้นแบบมาจากแม่ค่ะแม่เขาเป็นคนทำให้ดูแล้วก็
คุ้มมาก2 ไร่เนี่ย
เห็นจากการแม่เขาทำมีรายได้จริง
อยู่ได้เลย
เออนี่2 ไร่เหรอ
อ๋อ2 ไร่
นี่เนื้อที่ประมาณ5 ไร่อะค่ะ
เท่าไหร่นี่ 5 ไร่เหรอ
5 ไร่แล้วก็ผักเหลียงป
เออเท่าไหร่กี่ไร่
ลูกเต็มเลยค่ะประมาณ300กว่าต้นนะคะ
อ๋อก็หมดพื้นเต็มพื้นที่เลย
เต็มพื้นที่เลยค่ะ
เออ
คือใช้พื้นที่ว่างหมดเลย
แล้วหน้าแล้งเป็นไง
ก็มันก็มียอดมันก็ไม่ตายไม่เป็นไรอะค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พักเหลี่ยมไม่ค่อยตาย
ไม่ตายอะ
ไม่นี่กิน
อ๋อ
นี่ อาทิตย์ละ300นี่บางทีกับภาษาอาจารย์เดือน 1,200แต่ว่าผักเหลียงที่เรากินเมื่อวานอร่อยเออไม่
อ่า
อาทิตย์หนึ่งได้300ใส่กระปุกออมสินไว้ลูกค่ะ
เออยังเก่งอ่ะยังเก่งอ่ะ
ก็ถ้าแปลงอื่นก็มันมีผักหวานนะคะ
เออ
แต่ว่าแปลงของเรียนจะปลูกผักเหลียง
ดีกว่าผักหวานมันแบบนึง
ใช่
เอาต่อของใครเอาต่อให้หมดเลย
ของ ของเจ๊
วาดความรู้สึกกัน
ดีดีดีเอามาอวดให้ฟัง
ความรู้สึกว่าบ้านใครมีอะไรเอาใส่กันไป
ดีดี
โอ้นี่มีเยอะ
อวดหน่อยอวดหน่อย มัน
เอาตัวมึง
เจ้าสาวเนาะก็เป็นพื้นที่ที่ว่ามีพื้นที่น้อยมากเป็นแค่บ้านหลังแล้วก็มีบริเวณบ้านน้อยๆจากเดิมเมื่อก่อนเนี่ยไม่
เท่าไหร่ เจ้าสาวเท่าไหร่เจ้าสาวเท่าไหร่สอง
เกิน1 ไร่ค่ะ
อ๋อเหรอโอ้โหเก่งเว้ย
จะมีพื้นที่น้อยอย่างเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเจ้าสาวประกอบอาชีพประมงก็บอกว่าประมงเมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยปลูกแม้แต่ตะไคร้ต้นเดียวเจ้าสาวไม่เคยปลูก
ไม่เป็นไร เออ อ๋อ แล้ว สาวทำอะไรบ้างเอามีตะไคร้มีเหล่งเล่าละเอียดเลยตอนนั้น
และก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จากกระบวนการทำงานที่ผ่านมาทำให้เราเห็นว่า เราทำอาชีพประมงและได้วันละ400-500 800-900 1,000เดือนหนึ่งแต่ทำไมตังค์มันไม่พอใช้
ใช่สิมันไม่พอหรอก
มันเป็นยังไงเพราะอะไรเราก็มาดูแลแล้วก็มาสำรวจว่าในครัวเรือนของเราเนี่ย
อืม
มันเป็นยังไงบ้างมันมีรายจ่ายอะไรบ้างแต่พอมาดูเนี่ยเวลาจะทำแกงตะไคร้ก็ไม่มีต้องไปซื้อที่ตลาด
ใช่ อืม ใช่
ขมิ้นก็ไม่มี
อืม
ไปซื้อที่ตลาดนี่แหละรายจ่ายของครัวเรือนของเราที่จะต้องจ่าย ก็ทำให้เราเห็นว่าถ้ากระบวนการถ้าสิ่งที่เรา ลดรายจ่ายได้เนี่ยตะไคร้เราก็ปลูกได้ในบริเวณเล็กน้อยหลังบ้าน ขมิ้นก็ปลูกได้นะคะส่วนนี้ก็ได้เลยลองมาปลูกของ อย่างไม่มีพื้นที่เจ๊สาวก็จะใส่ถุงหรือว่าใส่ล้อยางอะค่ะล้อยางรถยนต์ที่เขาไม่ใช้แล้วนี่ค่ะเอามาใส่ดินแล้วก็ปลูกพริกปลูกผักหนอกค่ะแล้วไว้ได้กินในครัวเรือนส่วนหนึ่งเนี่ยมันสามารถลดรายจ่ายได้ทำให้เราเห็นถึงมิติว่า
ใช่เลย
จากเดิมเนี่ยเราคิดว่าแค่พริก5 บาทไปซื้อที่ตลาดมันก็พอจะเผ็ดอยู่
ถูก
แต่ถามว่าหลายๆ ครั้งหลายๆ วันที่เราซื้อมันเนี่ยมันรวมมันก็หลายตังค์อยู่ค่ะอาจารย์ทำให้เห็นว่าตัวนี้เราสามารถที่ทำได้เอง
เออมันก็หลายตังค์
และก็สามารถลดรายจ่ายได้ของในครัวเรือนของเราได้นะคะแล้วก็มาปลูกจะมีผักกูดผักเนาะหรือว่ามะนาวเนี่ยผักหวานบ้านที่สามารถปลูกเนี่ยค่ะครั้งแรกภูมิใจมากเลยได้ขายผักหวานบ้าน
เออ
จากเดิมไม่เคยไปซื้อเขาแต่ว่าเพื่อนข้างบ้านมาขอแบ่งปันซื้อผักหวานสัก5
เออ
บาทที่
เออ
มาเก็บข้างหลังบ้าน
เออ
นี่ค่ะมันคือเป็นสิ่งภูมิใจเล็กๆมันแค่จุดเล็กๆเนี่ยค่ะมันทำให้เกิดแรงบันดาลใจที่จะ
เข้าท่า ใช่ใช่ เออเจ้าสาวทำไอ้เพาะมะนาวไว้บ้างดิทำไว้กี่ต้นตอนนี้มะนาว
มีปลูกไว้หนึ่งต้นนะคะได้พันธุ์จากที่
เออ
หมู่5ค่ะเพื่อนก็ให้มา
แล้วดกไหมดกดีนะ
ดกค่ะ
ใช่ที่นี่ลูก
อาจารย์สนใจ
แต่มาช่วงนี้มี
เบลอ
ต้นมะกรูดไหมอาจารย์
ปัญหาเรื่องหน้าแล้งค่ะช่วงนี้
ใช่ไหมเออ
วันก่อนเนี่ยก็ได้เก็บมะนาวจาก
เหรอ
ที่ต้นเนี่ยค่ะไปทำน้ำพริก
เออ
ก่อนจากนั้นซื้อมะนาวลูกละ8 บาท
ใช่โอ้ยนั่นมะนาวแล้ว
ทำน้ำพริก ค่ะแล้วก็สามารถลดได้เยอะ
ต้นถึงตายไหมหน้าเนี้ยหรือว่าไม่
ไม่ตายค่ะยังอยู่ค่ะยังอยู่ไม่ตาย
เออ ก็ประคองไว้ก่อนเดือนหน้า
คือประคองไว้ก่อนว่า
ฝนเออ
ทำอย่างไรบ้าง
เออเออ
คือมองว่าเจ้าสาวคิดว่าการทำเกษตรไม่ต้องจำเป็นต้องเราต้องมีพื้นที่ใหญ่ๆแต่แค่เรามีใจที่จะ ทำเพื่อกระบวนการจัดการตนเองในครัวเรือนมันก็สามารถที่จะลดได้แล้วเราลดรายจ่ายเราก็มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นค่ะตัวนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เกิด แนวคิดอย่างนี้
อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ย ถามว่าเราจะปรับอะไร ปรับระบบคิดของเราก่อนแล้วอย่างอื่นมันก็จะไปนะคะ
อืม
ในส่วนของแกสาก็แค่นี้ค่ะ
เดี๋ยวนิดนึง
ค่ะได้ค่ะได้
นิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวนะ
ได้
ที่ ความตัวเองรู้สึกกันนะผิดถูกก็ไม่ว่ากัน
ค่ะใช่ค่ะใช่
ที่เจ้าสาวรู้สึกว่าเออเนี่ย แต่ก่อนเราคิดแบบนี้แล้วเดี๋ยวนี้เราคิดไม่เหมือนเลย
ใช่ค่ะ
อะไร ลองนึกสักอันได้ไหมที่แต่ก่อนนี่ซื้อหวยบ่อยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยซื้อแล้ว ไม่ใช่พูดเลยไม่ซื้ออยู่แล้ว
เมื่อก่อนความ
ใช่นั่นแหละค่ะ
มีไหม
สะดวกสบายขึ้นมาเป็นตัวชี้วัด
ฮะ
ความสะดวกสบาย
อ่าเหมือนไหมสาวทำอย่างนี้ป่ะไม่เออ
เมื่อก่อนใช่ค่ะเพราะพอไปทะเลเนี่ยออกไปทำการประมงกับแฟนเนี่ยก็กลับมาก็เย็นก็เหนื่อยเหนื่อย
เออ เออ ค่ะ
ก็คิดว่าไปซื้อดีกว่า
มีเงินเยอะ
เออ
มีตังค์อยู่ในกระเป๋าไปซื้อดีกว่า
โอ้นี่เหมือนกัน เดี๋ยวนี้ปลูกเองดีกว่านะไม่ต้องไป
แต่ เดี๋ยวนี้เวลา
ไม่เดี๋ยวนี้พอช่วงมรสุม
เออ
ไม่ได้ออกทะเล1 เดือน
เออ
หันมาปลูกดีกว่า
ใช่ใช่เวลากลับมาจากทะเลจะต้มปลาก็ไปเด็ดไคร้ข้างหลังบ้าน
เออ ได้เพื่อนด้วยแบ่งปันแบ่งปัน
ใช่ค่ะสิ่งที่เห็นคือมันเกิดการแบ่งปันค่ะ
อย่างน้อยถ้า5 บาท
เออเออ
แบ่งปันด้วย
คือเรื่องเงินไม่สำคัญนะว่าจะต้องขายเป็นประจำแต่โอ้ยตอนดีใจนะไอ้ตอน5 บาทเพราะมัน
ใช่ ใช่อาจารย์มันเป็น
แบ่ง
ไม่
สิ่งที่ภูมิใจมากๆแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเพื่อนใกล้เคียงเขาก็ได้เห็นวิธีการของเราเนี่ยเขาก็
ใช่ ถูกถูก อืม
พอเจ้าสาวเอาตะไคร้มาเขาก็เอาไปปลูก
เออ เอ
ถ้าว่าหลังเดียวนี่สองกอไม่หมดแล้วแต่ว่าถ้าสองกอ10หลังมันก็ไม่พอเราก็ขยายเอาตะไคร้มาไปแบ่งปันกันปลูกนะ
อ เออเออ ถูก ทำไว้บ้างเพราะของแบบนี้นะ
อ่าใช่
มีถุงที่เหลือเนี่ยเวลาซื้อของอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใส่ดินไว้นะเจาะรูนิดหนึ่งใส่ดินไว้เนี่ยเอาตะไคร้เสียบอะไรเสียบเดี๋ยว
อ่า ค่ะใช่ใช่
ใครมาซื้อบ่อยเอาไปแจก
ใช่ค่ะจากเดิมเมื่อก่อนไปซื้อที่ตลาดตอนนี้ก็ไม่ซื้อค่ะไม่ซื้อแล้วก็
เซเว่นเจ๊งเลยนะเซเว่นอีเลฟเว่นเจ๊ง
ใช่ <laughs> ตอนนี้ก็กำลัง ที่จะถ่ายทอดส่วนเหล่านี้ให้กับ
ดีจัง
เพื่อนบ้านให้เขาได้เรียนรู้ว่าสิ่งนี้แหละมันมีค่าสิ่งเล็กๆนี่แหละแต่ถ้าเราทำให้รวมมันก็จะสามารถลดรายจ่ายในครัวเรือนของเราได้
เนี่ยเรื่องเนี้ยเรื่องอย่างเนี้ย
ฟังค่ะฟังเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยการประชุมเวทีประชุมหมู่บ้านและก็ในส่วนของการขยับ เจ๊สาวก็เป็นอสมส่วนหนึ่งก็เราขยับในเพื่อนอสมของเราในการที่จะดูแลบริเวณบ้านของเราหนึ่งความสะอาดสองเราได้กินผักปลอดสารพิษด้วยมือของเราเองอย่างนี้ค่ะซึ่งจะเป็นขยับต่
อย่านแถวเนี้ยมีสถานีอนามัยกี่แห่งทั้งหมด
ที่นี่ก็จะมีหนึ่งแห่งค่ะที่รพสตควนไทรงามนะคะ8 หมู่ 5 หมู่บ้านที่รับผิดชอบก็จะถ่ายทอดองค์ความรู้เหล่านี้ให้กับพี่น้องอสม
ที่ติดกับไอ้ต้น พิทักษ์ป่านั่นใช่ไหมไอ้ติดกับ
ไม่ใช่ค่ะที่ตรงนี้ค่ะ
ข้างในนี่เหรอ
ข้างนอกค่ะฝั่งค่ะ
ทุกเลย
ตรงไอ้ตรงเยื้องๆไอ้วัดควนไทรงาม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีแค่อยาก present แค่สองต้นแต่กินได้ทั้งหมู่บ้านนะคะ
ต้นอะไรต้นอะไร
ต้นอะไรว่ามาว่ามาว่ามา
แค่อยากจะโชว์ว่าแค่สองต้นแต่กินได้ทั้งหมู่บ้านแล้วก็มีได้ตั้งตลอดปีอะค่ะ
เลยต้นอะไรมันจะใหญ่ขนาดนั้น
ต้นไม่ใหญ่หรอกค่ะ
present เลยค่ะ present เลย
เอามาเล่ากันมาเล่าเลย
แรงตายเลยแรงตายเลยแรงตาย
เอาพี่วันนี้เอาเลยได้
ฉัน เรามาจ้ะเรามาตั้งนี้ต้นส้มปอย
ต้นนี้นะ
จ้ะต้นปอย ว่าต้นปอยเอาไว้ ต้มปลาแกงปลาก็ได้ แต่ว่าพอเลือจากต้มแล้วเลือจากแกงจะเก็บควักรสค่ายค่ะ แล้วก็ ปวดเพื่อนก็มา แบ่งปันนะก็ให้เพื่อนก็ไปกันให้เพื่อนก็ไปได้กินค่ะ
ต่างคนต่างว่า
ต่าง อันนี้ปล่อยดี
คือนี้ต้นใหญ่มาก
ไม่ต้นไม่ใหญ่โย
ไม่ย่อยเนาะไม่ย่อยนะมันหลานะ
ขนาดนี้
แต่มันหลา
แล้ว
จ้ะ
ต้นว่าต้นเดียวกินทั้งหมู่บ้านอะไร
กินได้กินทั้งหมู่บ้านเลยจ้ะได้กินทั้งหมู่บ้านเลย
มันเด็ดยอดว่ามัน
จะแตก
มันจะแตก
มันจะแตก
แต่เอาส้มปอยกับ
เพื่อนมาขอ
จ้ะเพื่อนมาข้อ แต่ว่าเลือกจากเพื่อนก็เก็บฝัก รถเขาซื้อฝากค่าย
ดีดีดีวันหลังรวบรวมบ้างนะแล้วก็เนี่ยเอาบาง เนี่ยบางดอนเนี่ยอยู่ ทำไว้เป็นถุงดำ
ไม่ต้องช้ำเลยจ้ะตัดแต่ก็โป๊กได้
ไม่อาจารย์ที่บ้านยังเอาไปปัก
ไปปัก
เป็นนะคะ
จ้ะที่มีน้ำนะมีน้ำชื้นๆก็ปักได้เลย
คนที่ไม่รู้เรื่อง
บางทีเพื่อนบ้านมาขอยอดก็ตัดต้นของมันให้ไปปลูก
จ้ะให้เขาไปปลูก จ้ะให้เขาไปปลูก
อาจารย์
แก้วมังกรไหม
แก้วมังกรจ้ะ จ้ะ
มีร้านอยู่
มัน
ยังอยู่ไหมเนี่ยยังอยู่ไหม
มีจ้ะ
กี่ปีแล้วว่า
แรงไม่ค่อยได้
ครั้งไปดูงาน
กี่ปีแล้ว ไม่ได้ที่ปีนะ
ไอ้นี่ไส้ขาวหรือไส้แดง
ใส่สีอะไรมา
สีข้าวค่ะจ้ะสีข้าว
ไอ้นี่ได้มาจากศึกษาดูงานไปเที่ยวบ้านเพื่อน แล้วก็เอามาทดลองปลูกบ้านเอง
ทดลอง
อันไหนที่กินทั้งหมู่บ้านนะส้มปล่อย
จ้ะส้มปล่อยจ้ะส้มปล่อย ยศ
แต่เอาไว้กินนะอย่าไปแบบฝันว่ามันจะไปขายเผย
กินอย่างเดียวกินอย่างเดียว
อาจารย์คะ
กินแล้วก็
อย่าคิดแต่ขายเลยกินยังไม่ทันเลยค่ะอาจารย์ มันเป็นอยู่บ้านเดียวค่ะ
จ้ะ
จริงๆนะขอให้เป็นอย่างนั้นเพราะคนดีเห็นสงสารบางทีใส่เข่งไว้แล้วมันขายไม่ออกใจเสียมัน
ก็มี
เพราะมันเน่าไอ้พวก
บางทีก็มันกินไม่ทันนะนะแต่เก็บขาย
แต่แบ่งปันไม่
แบ่งปันให้เพื่อน
แบ่งปันให้เพื่อนเหลือจากเพื่อนก็เราขาย
แล้วเราก็ดู
กินไม่ทัน
ว่าอย่าให้ปลูกซ้ำอ่ะเราจะได้เขามีอะไรเรามีอะไร
แลกเปลี่ยนกัน
แสดงว่าไอ้พวกทำเกษตรพวกเนี้ยก็เดี๋ยวก็เอาไปแบ่งกันใช่ไหม
แลกเปลี่ยนกันค่ะแลกเปลี่ยนพันกัน
หรือไม่ก็มันมี
ตัดยางเขาซื้อปลาย่างมาแต่ไม่มี
ส้มปล่อยเขาเลยมาเก็บเอาไปต้มปลาย่างค่ะอร่อยค่ะ
ให้มันผสมกันไม่เหมือนกันหมด
ใช่ใช่
มันไม่มีประโยชน์
แม่อาจารย์ดีเหมือนกันไม่ต้องเปิดน้ำมันรถไปขอบ้านเพื่อน
คนไม่ปลูกเอง
หน้านักวิจัยเดี๋ยวมันหลัง
จ้ะจ้ะ
ไม่อาจารย์เราเหลือบางทีเราออกประมงก็ต้องเอาปลาไปแลกกับผักอาจารย์
ใช่เปล่านั่นหมายถึงว่าพวกที่ยังไม่เปลี่ยนใจแต่พวกที่เราทั้งหลายนี่ดีแล้วแต่คิดนี้ชอบใจนะไม่ต้องไปเปลืองน้ำมันเรื่องอะไรไปบ้านนู้นสตาร์ททีก็เป็นสตาร์ท
ไหนบอกหน่อยซิว่า ไอ้ที่มา พวกเราที่มาปลูกผักผสมผสานแบบนี้นะกับพวกที่ไม่ปลูกเนี่ยนะสัดส่วนมี ต่างกันแค่ไหน
ค่ะก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นหนึ่งในแปลงนำร่องอะค่ะก็ทดลอง10หลังคาเรือนก่อนนะคะแล้วก็ขยับไป พื้นที่ อีกทั้งหมดเลยอะค่ะต้องขยับไปในกลุ่มของอสมกลุ่มแม่บ้านและก็ส่วนหนึ่งเนี้ยบางส่วนถามว่าเขามีอยู่แล้วบ้างไม่ใช่ว่าเขาต้องสร้างใหม่แต่ว่าเขามีอยู่แล้วบริเวณบ้านของเขาแล้วเนี่ยแต่เราก็จะต้องไปสำรวจให้เชื่อมโยงเป็นเครือข่ายในเรื่องของการจัดการครัวเรือนของตนเองนะคะตัวนี้คือสามารถบางส่วนก็
ตรงนี้จะได้มีวันหลังแวะมาเลยพวกนี้ก็ชอบกินอเมซอนเลย
อาจารย์ถ้าจะปลูกกาแฟก็ต้องโค่นยางก่อนค่ะ
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นคือเอาที่ไหนปลูกตะไคร้ได้ก็ปลูกกาแฟไปแทรกๆนะ แล้ว เก็บใส่เพราะเก็บได้นานนะแล้วราคามันดีขึ้นเรื่อยๆนะ นี้นี่ไม่ทันเพราะทางนี้เป็น โรบัสต้า ไอ้พวกโรบัสต้าเนี่ยมันเอาไปปนแล้วทำให้ไอ้กาแฟอาราบิก้าทางเหนือเนี่ยมันอร่อยขึ้น มันไม่เปรี้ยวนะปลูกไว้นะ
ค่ะเชื่อมโยงได้อะค่ะเพราะส่วนหนึ่งที่ตำบลของเราก็จะมีหมู่5ก็จะเป็นการปลูก กาแฟไว้ด้วยอะค่ะอาจารย์เราเชื่อมโยงกันทำงานด้วย
แล้งมันยิ่งอร่อยนะ
ใช่ค่ะ
ดีละดีละ
กาแฟต้องปลูกในที่ร่ม ในสวนยาง
นั่นเลยไม่ไปโคน
อาจารย์เดี๋ยวมันไปแย่งปุ๋ยยางหมดสิ
ไม่ จะบอกให้ไม่ดีผสมไว้นะไม่ต้องไปแยกเป็นไร่นะคืออย่าเพิ่งทำอะไรไว้ขายทำอะไรไว้แบ่งปันก่อน ถ้าขายแบบเขาจะมาแบ่ง10 บาท5 บาทอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าอย่าไปประเภทใส่เข่งรอไม่ได้
แจกลงไปแล้วนะ
โอเคครับน่าจะได้สมควรแก่เวลาครับผม
แต่ก่อนที่จะไปฐานที่สองก็อาจขอให้เจ้าสาวลองสรุปให้เห็นว่า สักสั้นๆเนาะต้นน้ำแล้วมากลางน้ำเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไงเกี่ยวข้องคน ฐานทรัพยากรแล้วก็เปิดประเด็นให้นิดนึงว่าไปสู่ปลายน้ำยังไง
ตกลงเนี่ยเท่ากับว่าพวกเราเนี่ยคือพวกกลางน้ำ ใช่ไหม พวกต้นน้ำเนี่ยมีอยู่5 ครัวเรือนนั่นเอง
จะมีเจ็ดค่ะที่อยู่ต้นน้ำ
แล้วก็อยู่ที่กลางน้ำพวกเราเนี่ย200 กว่าครัวเรือน
รวมทั้งปลายน้ำ
ทั้งปลายน้ำด้วยค่ะปลายน้ำด้วย
ขอนิดนึงสิ่งที่สำคัญว่าพวก7 ครัวเรือนที่ว่าคุยกันกับเราบ่อยไหมบ้างไหมหรือว่าเขา
บ่อยครับ
คุยกันในเวทีประชุมค่ะ
คุยนิดนะ เคมีอะไรทั้งหลายขอควรเลย7 เจ้านี่อย่าใช้เด็ดขาดไม่งั้นเราลงแล้วแย่
เพราะส่วนหนึ่งเขาก็ให้เขามาเป็นคณะกรรมการ
ใช่เขาน้อยจริงแต่ว่าเดี๋ยวบางทีเขาไม่ทราบไงเขาก็เอาผักก็เอาง่ายพรึบขึ้นมาก็เอาเคมีโรย
วันนี้มาไหม 7 ครัวเรือน
วันนี้ไม่ได้มา
ไม่เป็นไรแต่ว่านะคุยกับเขาเป็นประจำหน่อยนะเพราะว่าเรามันกลางน้ำลงมาเดี๋ยวแล้วมันมีนั่นด้วยมีเบาะมีสระด้วยมีฝายด้วยเดี๋ยวมันขาดตกตะกอน เรา
ค่ะก็ ส่วนหนึ่งนะคะก็จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาค่ะจากกระบวนการผลิตน้ำปลาได้เชื่อมโยงไปสู่การจัดการทรัพยากรธรรมชาติจากต้นน้ำกลางน้ำเนี่ยมันเกี่ยวโยงกันอย่างไรในเรื่องของกระบวนการจัดการเชื่อมคนไปจัดการกับทรัพยากรต้นน้ำ กลางน้ำซึ่งมองว่าจากหลายๆส่วนที่มีการเก็บข้อมูลรวบรวมและก็วิเคราะห์เห็นถึงสถานการณ์ต่างๆของป่าต้นน้ำว่าเป็นอย่างไรโดยชุมชนแนวร่วมเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมร่วมจัดการร่วมค้นหานะคะตัวนี้ก็จากต้นน้ำสู่กลางน้ำที่เป็นสวนเกษตรเรามองว่าคนต้นน้ำคนสวนเกษตรเนี่ยก็จะต้องมีการเชื่อมโยงกระบวนการจัดการน้ำร่วมกันเพราะว่าส่วนการจัดการนี่บอกว่าการจัดการแต่ละส่วนใครก็จัดการไปเถอะแต่ว่าเรามาจัดการร่วมกันมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเชื่อมโยงร่วมกัน ระบบนิเวศของป่าจะสมบูรณ์ด้วย มือของคนจัดการก็ต้องสมบูรณ์ด้วย มีระบบคิดในการร่วมกันจัดการต้นน้ำที่เป็นแหล่งน้ำของเรา ถามว่าถ้าว่าเป็นของคนอื่นมันก็ไม่เกิดจิตสำนึก แต่เมื่อเราทำตรงนี้เราเห็นถึงว่าต้นน้ำของเราสวนเกษตรของเราเราจะมีการจัดการอย่างไรที่จะลดความเสี่ยงลดสารเคมีลงให้กับชุมชนได้ ทั้งตัวชุมชนเริ่มคิดมาเอง และก็ทางทีมงานที่เข้าไปหนุนเสริม จากท่านหัวหน้าโครงการที่บอกว่ามันเกิดแรงปะทะแรงกระตุ้นแรงถามนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้ตอบคำถามกับชุมชน และก็เขาดึงเข้ามามีส่วนร่วม และคำตอบก็เขาจะได้จากตรงนั้นเอง ถามว่าเราไม่ใช่เจ้าหน้าที่เราไปทำงานตรงนั้นได้อย่างไร แต่เรามีจิตสำนึกของความเป็นคน มีหน้าที่ในการดูแลทรัพยากรธรรมชาติร่วมกัน ตรงนี้คือได้เห็นนะคะ ว่าต้นน้ำกลางน้ำหรือวิถีที่เราจะทำงานร่วมกันนี่มันจะต้องขับเคลื่อนกันไปอย่างพร้อมๆและก็ดูแลซึ่งกันและกัน เกิดความเกื้อกูลกันระหว่างคนและก็ทรัพยากรนะคะ ตรงนี้ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ชื่อมานีรัตน์ถนอมขันนะคะ ชื่อเล่นชื่อเอสค่ะ สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงกัญญารัตน์อินตันชื่อเล่นชื่อ
ดังหน่อยดังหน่อย
ดังหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญญารัตน์อินตันค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้ำค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุดารัตน์หาจีนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องดาค่ะ
จากของผู้ใหญ่ที่ทำเป็นแผนที่หมู่บ้านโดยรวมค่ะโดยรวมทั้งหมด แล้วเขาก็บอกว่ามันก็มีหลายหลายหลายหลังมันก็ จะถ้าไปดูเรื่องของร้านค้าเนี่ยถ้าเราเอาออกมาเอาจำแนกออกมาเป็นร้านค้ามันจะเห็นได้ชัดเจนนะคะว่าโซนที่ว่าร้านค้าอยู่เนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนกัน เด็กๆเขาจะได้รู้แล้วก็กระบวนการที่เขาเก็บข้อมูลเนี่ยก็จะแบ่งเป็นโซนท่าเรือ ที่เราอยู่นี่จะเป็นโซนนี้ค่ะโซนท่าเรือ เด็กๆก็จะได้เห็นพื้นที่ แล้วก็ได้เรียนรู้การกระบวนการทำงานอย่างเป็นระบบถามว่ามันไปตอบโจทย์อะไรในเรื่องของการที่ไปเก็บข้อมูล ก็ได้ไปคุยได้ไปสัมภาษณ์ได้ไปพบร้านค้าก็บอกว่าน้องทำน้ำปลาน้องมีทางทีมงานก็มีน้ำยาล้างจานจะไปฝากขายได้ไหมคะก็ไปทาบทามก็พูดคุยบอกว่า ทางร้านทางเจ้าของร้านก็บอกยังไงบ้างลูก
เขาบอกว่าถ้าคุณภาพดีก็ฝากได้ค่ะ
ต้องคำนึงถึงคุณภาพของผลิตภัณฑ์
ต้องมีอย.รับรองค่ะ
ซึ่งส่วนตรงนี้ก็ทำให้เด็กๆเขาได้เรียนรู้ค่ะในเรื่องของข้อมูลร้านค้า ต่อไปใครอีก